ช็อกโรมันแขวนนวมวันเดียว กลับใจ สัญญาจะกลับมาซ้อมเพื่อขึ้นชกอีก โรมัน กอนซาเลซยอดมวยนิการากัว ที่เพิ่งจะกลายเป็นอดีตแชมป์โลกสี่รุ่นอีกครั้ง ด้วยฝีมือของคู่ปรับเก่าฮวนฟรานซิสโก เอสตราดา ในไฟต์ล้มแชมป์พิกัดโลก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี เอ Super ไปอย่างค้านสายตาคนทั้งโลก พร้อมทั้งประกาศอย่างเสียงดังฟังชัด ในขณะที่ทางเดอะโซนกำลังถ่ายทอดสดการชกของทั้งคู่ไปทั่วโลก โดยที่เขาให้สัมภาษณ์ว่า ไฟต์นี้จะเป็นไฟต์สุดท้ายของผม ผมเสียเวลาที่ผมควรจะมีให้กับครอบครัวมามากพอแล้ว ก่อนที่จะก้าวลงเวทีไปทั้งน้ำตา พร้อมกับทิ้งปริศนาเรื่องการแขวนนวม เลิกมวยให้กับแฟนมวยทั่วโลก ได้งงงวยกันทั่วหน้า โดยล่าสุดโรมันก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวชื่อดังรายหนึ่งในบ้านเกิดว่า ตอนนี้กำลังมีการพูดคุยถึงการพบกันภาคที่สามกับฮวนฟรานซิสโกเอสตราดามากขึ้นเรื่อยๆ และก็ต้องการที่จะนั่งลงและรับฟังในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ และผมจะยังไม่แขวนนวม ผมสัญญาว่าจะชกมวยต่อไป ผมขอพักแค่อาทิตย์เดียว แล้วผมจะกลับมาเข้าค่ายซ้อมอีก ผมให้สัญญา โรมัน กอนซาเลซกล่าว โดยที่สื่อนิการากัวเสริมเพิ่มเติมว่า ในขณะนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าโรมันเอสตราดาภาคสามนั้นจะเกิดขึ้นทันทีหรือไม่ หรือว่าจะมีศึกเอสตราดาศรีสะเกษภาคที่สามเกิดขึ้นก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างขึ้นกับการตัดสินใจของแมทรูม boxing นั่นเอง